หามีดไปลง พี วี อี แรงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังรับทำมีดคทาเสืออยู่นะครับผม ไอ ดี ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แถมปืน เอ เค ไฟอีกหนึ่งกระบอกฟรีนะครับผม แล้วก็กล่องสุ่มดานหมูยังรับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อแฟนเพจมาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กังฟูครับ คลิปนี้นะครับผมก็มากับลูกซองแบ็คโฮนะครับ ก็เป็นลูกซองอ่าหลุมดำนั่นเองนะครับ ก็เป็นลูกซองกระสุนไม่จำกัดด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาเล่นในท่อกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปใหม่นะ เออผมชอบลูกซองตัวนี้ไงเลยเอามาเล่นบ่อยนะครับ เพราะมันแรงมากนะครับ ไปไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้ไม่มีใครเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจได้ เอ้ยมาแล้ว น้องชายเล็ก น้องชายเล็กมาแล้วครับ น้องชายเล็กแตกไป <laughs> มัมมี่บอกใครน้องมึงไอสัตว์ <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะเพื่อน โอ้ยแต่ชุดแม่งสีมันมัมมี่เลย โอเคครับ อ่ะถอยมาหน่อยนึงแตก สวยครับ จัดไป นี่ครับ เราจะเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าถอยไปข้างหลังเนี่ย มัมมี่เป็น เอฟ มาถึงนะครับ แล้วก็ยิงต้านๆเรา แต่ถ้าเพื่อนมันจะขึ้นเราก็ต้องถอยให้เพื่อนนะครับ ตายไหม ตายครับผมสวย ผมไม่ได้คิว โอเค จริงๆเรายิงทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ กระสุนเรามันไม่จำกัดอยู่แล้วอะยิงต้านไหมครับ มันจะต้านมัมมี่ได้จังหวะหนึ่งอะเออ โอเคครับ มาป่ะเพื่อน เอ้า เฮ้ย เพื่อนเกือบล่วง เพื่อนเกือบล่วง เอาล่วงไปแล้วเรียบร้อย โอเค รอดไหมน่ะ ไม่รอดนะ ผมก็เหลือผมคนเดียวบนท่อนะตอนนี้นะครับ โอ้ยสงสารเพื่อนมาก เฮ้ยมึงยังรอดอีกเหรอ โอ้หนังเหนียวเกินพี่ชาย มีอยู่ข้างล่างผมระเบิดเช็คก่อน มีครับผมโอ้โหมันมีตัวรอแดกอะเต็มเลยข้างล่างอะ ตรงนี้มีปะโอเค เฮ้ยทำไมมันไม่ยัดท่อวะ นี่ครับ แตกกันละนาวครับผมข้างล่างครับ หนึ่งนาทียี่สิบวิตอนนี้มัมมี่มันยังไม่ล่าผมเลยนะครับ แป๊บนึง มันไปไหนกันหมดวะ ไปไหนกันหมดมันไม่ยัดท่อเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะรอในท่อนี่แหละนะครับ เพราะว่าหนึ่งนาทีท้ายอะออกไปก็ไม่น่ารอดแล้วครับ เพราะมันเหลือแค่ไม่กี่คนนะตอนนี้อ่ะถอยมาเพื่อนถอยมานะระวังโดนนั่นน่ะ โอ้ยเกือบล่วง ยังไม่ล่วงครับผม เอ้าชิบหาย เอ้า เราห้าวนี่ เราห้าวนี่ครับ ตาย สวยตายสอง ตายสามไหม ตายสามนี่หลบหนึ่งเฮ้ย โอ้ยเกือบ ตายสี่ มาดิ มาดิ ตายห้า มาดิ ฮันแน่ฮันแน่นี่จะเนียนจะเนียนเหรอครับ เฮ้ยมันบั๊กมาปะเนี่ย เอ้ยโอ้ย มาดิโอเคหมดเดี๋ยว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  โอ้โหไม่รอดครับผมโอ้โหเอ้ย สุดทางแล้วเมื่อกี้ โหเป็นเมื่อกี้ก็ถือว่าสนุกนะครับได้ยิงมัมมี่ก่อนปิดเกมก่อนข้ามด่านนะครับแต่สุดท้ายเราตายนะแต่ก็โอเค happy นะครับที่ได้ยิง ยิงกำแพงไปก่อน ใครเป็น ใครเป็นครับไม่รู้นะผมไม่ได้เป็นนะไอ้นี่มันเป็น กูว่าแล้ว มาดิ มาดิวิ่งมาดิตามมาดิ เออมาดิครับมาดิครับ เอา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 ทะลึ่ง ทะลึ่งตายครับผม หลังเข้าปะเนี่ยหลังยังไม่เข้านะครับ ทางเดียวเราก็ยิงไปก่อนสวย หลังยังไม่เข้ายิงไปก่อนข้างหน้าเนี่ย ยิงไปก่อนแตก แตกไหมวะไม่แตกด้วย เฮ้ย เอ็นพี่ ตายโอเคหลังมาหลังมาหลังมา หลังไปไหนแล้ววะ อยู่วะผมอยู่อยู่อยู่เฮ้ย แล้วมันไม่ตายวะถึกจังอ่ะตัวเนี้ย ตายได้แล้ว ตัวฟรีครับผม อุ้ยโอ้โหหลังมันมาอย่างไวแตกไปดิมึง โอเคล่วงไป ไปครับผมขึ้นท่อละ แวะเก็บตัวฟรีหน่อยนึง เฮ้ยมันไม่ตายวะมันถึกจังวะ <laughs> ถึกจริง โอเคในท่อไม่มีมัมมี่นะครับผมก็เล่นในท่อเลยนะครับ โอ้โหนัวจัดนะครับกว่าจะได้ขึ้นขึ้นท่อเนี่ยแม่งเอ้ย มาละ พี่แกวิ่งมาละ มาดิ เอาถอยมาหน่อยหนึ่งแล้วกัน มา ไม่ต้องมาทำเป็นบังครับผมรู้จะโดนเหลี่ยม โอเคผมก็รอยิงเลยครับชิวๆนะคลิปนี้ ปืนกินเกียนเจอกับมัมมี่ถ้าไม่บักอมตะมาผมบอกเลยใส่หมดอะ เออ ยังเงียบอยู่นะมัมมี่ยังเงียบอยู่ เหลือคนกี่คนวะสี่คนนึงนะครับ เฮ้ยมาแล้ววะ พี่แกมาละ พี่แกมาแล้วครับ ระเบิดเช็คดิ หายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับโอเค ทุกคนคิดว่ามันมันจะชาร์จไหมห้าสิบวิแล้วทุกคนตอนนี้ มาแล้ว มาดิ ตายไหมตายเอ้า โอ้โหหลังขึ้น ไปเลยเดี๋ยวผมหาคนตบแป๊บหนึ่งเฮ้ยบอมจีจีสวัสดีครับโอ้โหวิ่งไม่ถึงตัวมันวะแตกโอเคครับไม่เป็นไรเกิดใหม่ เกิดใหม่โอ้โหแล้วเกิดอย่างไกลอะในโกดังเลยครับ เอ่อไป หาแป๊บ โดนแน่นอนจังหวะนี้ ฮึบเออนี่ไงสะบัดแบบคมๆ อันนี้เอายังไงอุ้ยมือมันแข็งโอ้โหแม่งกลายร่างพอดีครับ เสียดายครับผม มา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  มารอบนี้น่าจะไม่พลาด เอาดิ เอาดิ เดี๋ยวผมเล่นเชิงแป๊บนึงนะเลือดเหลือน้อยมากนะครับ นี่ไงเลือดเหลือร้อยเจ็ดสิบเก้าก็ตบได้ โอเคครับ ครับก็มาต่อกันที่วินนี้แล้วกันนะผมไปลุยครับไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะเป็นมัมมี่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูก่อน ถ้าเป็นมัมมี่ก็เดี๋ยวจัดหนักกันนะครับ โอเคผมเป็นมัมมี่ครับผม เดี๋ยวผมหาคนแป๊บ มาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะมาเดี๋ยววะ ตบเลยตบติดแฟตมันล่วงลงมาปะเอาล่วงมา ล่วงมาโดนเราครับสวยตัวฟรี โอเคตัวฟรีแตกโหปืนไฟมันอันตรายมากครับ โอเคเฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนโอ้โหไม่ได้ขึ้นไม่ทันครับจะลักไก่ขึ้นหน่อย เดี๋ยวผมเช็คในท่อแบบนะว่ามีคนเป็นมัมมี่หรือเปล่าไม่ใช่มีคนหรือเปล่าไม่ใช่มีคนเป็นมัมมี่หรือเปล่า มีครับผมไปเลยแตกหนึ่งสวย <coughs> เอ้า วิ่งมากงเล็บเฉยเลยโคตรสวยนะครับ <coughs> โอ้โหฟันไม่โดนครับ งานเข้าเลยครับ ฝากเพื่อนด้วยบอมบอมโอ้ยไม่ใช้บอมม่วงนะ โอเคครับ แต่น่าจะโดนโดนเพื่อนเรานะผมว่านะ ไม่น่าจะรอดนะครับ เรียบร้อยแต่ครับผมสวยโอเคไปวิ่งต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ข้างบนเป็นปะวะ เฮ้ยนี่ไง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  ไอ้นี่ไอ้นี่ สวย ผมผมว่าอยู่บนท่อโอ้ย สวยผมว่าอยู่ไม่ได้ว่ะบนท่อคือเราเล่นเป็นคนแรกยังไงเราก็โดนแน่นอนครับผมว่าเราย้าย position ดีกว่านะครับ โอเคแตกสวย ไปเลยครับย้ายจุดครับย้ายจุดครับเดี๋ยววินนี้เราจะแบบว่าไล่โถมนะ เฮ้ย เอ้าล่วงไปแล้ว ชิบหายละ เฮ้ยชิบหายละ โอเค แตกครับสวยครับ มัน nerf ลูกซองนี้ป่ะวะ ปกติมันตายนะครับถ้าแบบว่ายิงโดนเต็มๆอ่ะเนี่ยระยะเนี้ยมันขึ้นมายังไงก็โดนครับ อืมเหมือนมันโดน nerf อะ damage อะ เอายิงต้านให้เพื่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเคอัดเลยครับ แต่ครับผมสวย จะไปครับ เล่นข้างบนเนี่ยแหละน่าจะได้อยู่ปลอดภัยอยู่มั้ง โอเคครับเราจะมองแค่ทางขึ้นนะทุกคนไม่มองทางอื่นนะครับ โอเค ตัวฟรีตาย จัดเลยเพื่อน อึ๊บ อึ๊บ ตอนนี้ข้างล่างยังไม่มีใครชาร์จเรานะครับ อะไรวะอยู่บนตึกก็ไม่มีใครชาร์จอยู่ในท่อก็ไม่มีใครชาร์จอะไรของมัมมี่อะมัมมี่ห้องนี้กลัวเราหรือเปล่าวะ โอเคแต่ตอนนี้เพื่อนเราโดนชาร์จละ เอามาดีมาดีมาดี อัดแบบเต็มๆแตกสวย จัดไปครับ reload ปืนให้พร้อม เฮ้ยมันไม่หายไปไหนหมดอ่ะตอนนี้มันก็เป็นกันเยอะนะแต่ว่ามันหายไปไหนหมดไม่รู้นะครับ ยิงไปเลยครับผมปั๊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 ม โอ้โหตรงนี้สองตัวยังไงดีน่ะ อัดเลยครับ ตาย สวย ได้แล้ววะ วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว เอาธนูยิงเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอเค เฮ้ยทำไมมันขึ้นเป็นเอฟเฟกต์มีดอ่ะ เอาดิ เอาดิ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 ยิงเรียกกันเนี่ย เฮ้ยเออตายตายตายสวยครับ ไประยะไกลเอาธนูยิงแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เอ้าเพื่อนเอ้าชิบหายแล้วเพื่อนโดน เฮ้ย ชิบหาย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  โอเค ร่วมไปก่อน แตกสวย แจ่มครับบินนี้แจ่มเลยผมจัดไปหลายคิวจัดอะ โดดมั่งเลยแล้วกันมาดิ ห้าวจัดอะห้าวเป้ง ห้าวเป้งมากครับผมสวยครับบินนี้แล้วรอดนะครับ ผีชนะไปสิบสองแล้วเออวินนี้ผมน่าจะปิดเกมแล้วถ้าผมเป็นดัมมี่นะ ถ้าวินนี้ผมเป็นดัมมี่ก็น่าจะโดนแหละนะครับ น่าจะโดนกันทั่วหน้าแต่ถ้าเป็นคนก็น่าจะรอดอีกวินหนึ่ง เฮ้ยพี่เป็นปะเนี่ยเรียนน้อง ผมเป็นวะเอ้ยผมไม่เป็นนะเอาดิ แล้วก็ไหลไปเลยปุย มีนะเนี่ยตรงเนี้ย โอเคผมยิงต้าเลยนะครับมันมีแน่มัมมี่ข้างหน้า โดนปะวะ อัดเลยครับแตกครับผมสวยครับเฮ้ยผมแหลก มาเข้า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 มา ช่วยอันต้าแล้วกันนะครับวินนี้ อุ้ยเกือบ ตายครับผม เฮ้ยเอ้า มาแล้วพี่ <coughs> จะประมาณจะประมาท <coughs> อ่ะ รอเลยแล้วกันนะครับวินนี้ผมว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นท่อมาชาร์จเราแน่นอนนี่ไงมาแล้วเอ้ยชิบหายเกือบไม่ทัน ปึ้ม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 มาเลย เออ เข้ามาเนี่ยยิ่งชอบครับปืนนี้มันแรงอยู่แล้วนะมันไม่กลัวโดนมันไม่ชาร์จนะครับ อ่ะนี่เราส่วนให้พร้อมนะครับ โอเค แจ๋ว ยิงเลยครับแตก ถอยมาหน่อยนึงระวังนะเพื่อน อ่ะ ยิงต่อให้ยิงต่อให้ยิงต่อให้ อุ้ยเกือบโดน โอ้โหเพื่อนวาสนาเรานั้นเนี่ยเมื่อกี้เอ้าอันนี้โอ้โหเอ้ย ไป ผ่ายคุณพระช่วยคุณพระช่วยล่วงแล้ว ปึ๊บ โอ้โหแม่งไม่รอดอยู่ดีวะเหี้ย ผมคิดว่าผมจะเอาไอ้นี่ทันนะครับแต่แม่งไม่รอดครับ น่าจะเลือดเหลือหนึ่งอ่ะน่าเจ็บมากครับแต่แม่งไม่ตาย เสียดายครับ โอเค ผมชาร์จเลยแล้วกัน โอเคล่วงไปหนึ่งครับสวยเมื่อกี้มือมันแข็งตบจังหวะแรกไม่ได้ โอเคครับตัวท้ายน่าจะไม่รอดนะผมว่าน่าจะโดนอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่รอดหรอกครับสวยครับเราปิดเกมแล้วครับโอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ